สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีความเป็นห่วงเป็นใยจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับกับสภาพของฝุ่นละอองที่เกิดขึ้น ทั่วทั้งประเทศและก็ทั่วทั้งอาเซียนในขณะนี้แต่ยิ่งลักษณ์เนี่ย ห่วงที่บ้านเกิดครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้นะครับบอกว่ายิ่งลักษณ์ห่วงบ้านเกิด ฝุ่นฟุ้งอันตรายจี้รัฐบาลแก้ไขระยะยาววันเด็กๆป่วย สะสม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook บอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าสมัยเด็กๆเนี่ย ตอนที่ดิฉันอยู่เชียงใหม่ ไม่เคยมีฝุ่นเยอะขนาดนี้นะคะ อย่างน้อยก็แค่ควันไฟธรรมดาธรรมดาแต่ตอนนี้มีเยอะมาก ไม่ใช่ควันไฟทั่วไปแต่เป็นควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งทางวิชาการเนี่ยเป็นอันตราย แล้วก็เป็นอันตรายในระยะยาว ไม่ใช่เฉพาะในปัจจุบันนี้เท่านั้น แต่สิ่งที่น่าห่วงใยก็คือเด็กๆที่ฝุ่นจะสะสมและเห็นผลในอีกห้าปีถึงสิบปีข้างหน้า ดิฉันไม่อยากจะเห็นเด็กๆในอนาคตเป็นโรคทางเดินหายใจกันหมดเพราะฉะนั้นต้องร่วมกันแก้ไขด่วนรวมถึงพรรคการเมืองทุกพรรคก็ต้องร่วมกันแก้ไข เพราะว่าเป็นภัยสาธารณะส่วนรัฐบาลต้องจริงจังในการแก้ไขปัญหาฝุ่นที่มาจากต่างประเทศ รัฐบาลเท่านั้นที่จะเจรจาได้คนอื่นทำไม่ได้ ตอนเป็นนายกรัฐมนตรีดิฉันก็มีโอกาสไปช่วยดับไฟภาคเหนือนะคะ ไปร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มาเหมือนกันนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันทุกภาคส่วนจริงๆค่ะ